สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องฟิล์มนราธิปนะ
ต่อเลยต่อเนื่อง
ต่อเลยแมนครับ
อืมโอเคไป
ใส่ชุดอีก
ว้ายตัดมาหาสูตรผุนบ่ได้ถ่ายรูปน้ำมูลที่เป็นไปได้หรือ
ไปใส่ชุดเดียวแล้วแล้วเลย
สั่งเองจองเองตัดเองเอาใส่เองนักเลงพอ
จองไป
จองอย่าง
ติดทางรถสติ๊กเกอร์นี่ไหมพูดถึงนี่ไหมผมจองแล้วดิ
จอง
ถือเวทีบ่ถือเวทีบ่ถือเวทีบ่อย่าถือเวทีอย่าถือเวทีเออ
โอ้ยมุตัวพากันติดรถอันเบิดวงมันกับบ่พากันติดเฮาสิไปติดรถแห่เฮา
ฮะ
พื้นที่รถแห่มันนั่นว่างหลาย
ผมสิติดรถได้ไร
อุ้ยพอดีเลย
เฮ้ยต้องถามนี่ต้องถามพอนนท์
ไปกินของไปกินของ
กินเลยครับ
ความจริงก็จะภาพไปแต่ที่โบราณร้านนี้ไหม
จะภาพล่วงนานนี่ไหม
เจ้าภาพ
จะภาพมืออื่นนี่ไหม
อยู่ไหน
เจ้าภาพมืออื่นสิ
โอ้รถเฮียนี่บ่
สร้างวานเนาะ
ผมสิเลี้ยงผมบ่พาไปขอกิน
อื่นที่ร้านโจลัด
ไปนี่ไหมไปกินร้านนี่ไหมเที่ยวก้อนเราไปกินแซ่บอยู่ไหมแดงเหล็กดัดนี่ไหม
แดงเล็กดัด
เด็กดัดก็มา
แดงเหล็กดัด
เด็กดัด
นั่น
เหล็กหลัด
ดัดดัดดัด
เหล็กดัด
เด็กดัด
ขวาน็อตได้บักผักซีลาวไหมขวาน็อต
หัวน็อตใส่ผักซีเหล้า
อยากหาแม่
อยากหาแม่
ตายตกงานมันตลก
ไม่ได้กันดอกไม่ได้กันดอกมือนี่
ฉีดมาบ่เนี่ยฉีดหน้ามา
แมนครับแมนเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานนี่
ฮะ
อันที่ถามหาอยู่เมื่อวานนี่
หน้าคิงหน้าเนียนเปี้ยเลยดิไหม
แตนต่อแตนต่อ
ฉีดโบท็อก
แตนเราสีให้ว่า
ฮะ
อะไรเนี่ย
แตนสีให้
เออว่ะน่าจะบ่เหี่ยวเลยดิ
คนมาถึงเฮือนมาตากแดดมันเหี่ยว
ยังไหนมาแจะปากจับจับจะมาเหลียวเบิ่งพี่ไหม
มักสมหม้อบ่เอิ้น
ไอ้ทิมเนี่ยไอ้ทิมเนี่ยแจะปากจะมาเหลียวเบิ่งพี่ไหมบ่ได้ใช่ไหมเออเจ็บเขียว
ว่ามันสมหม้อ
ไหนว่าเอียงเนี่ยโอ้ยอยู่บ่เปลี่ยนหรอกเอ้ามันแม่อยู่ไหนลูก
น้ำเพิ่มหน่อย
เอาไปเขาจะว่ามันเหี่ยวคือจังคนออกมา
แปดแปดอันนี้สิบ่ไป
คอยว่าสิไปไทยผีเปาดิไม่ได้ไทยแล้วล่ะ
เป็นยัง
มันมีคอนเทนต์อยู่นี่
มันจะมีน้ำเงินเขียวม่วง
บักเซลนะ
บูชาตัวเราสิบูชาตัว
บูชาเขาเออเขาต้องใส่เข้ามาบูชาเนี่ย
ไอ้ถ้าถ้ามือถ้ามือสองก็จัง
เออบูชาก็ได้บูชา
ถ้าคิดตันมันรุดก็จังให้แม่ดมเฮ็ดให้แก
หาแตงใส่ออกไหม
จ่ายกับบูซ่ากับเหล้าเหรอพี่กิ๊ยังเปียด
ผมก็ว่าสิมาบูชาเอาสุดกันว่าสุดเราหลายเฮีย
ได้บ่ได้ดอก
บูซ่าทำไมเล่าเนี่ย
บ่ผมสิไปยับเขาเอา
หามาซื้อเนาะ
ก็ผมให้ไปขึ้น
ว่า
ถ้าเด็กเคยลงขาแล้ว
ตัวบูชาตอนนี้กินเป็นยังไงไอ้
แรก
ซ้อมเลยเนาะ
หลังๆดิหลังๆดิ
หลังมากกับหอมไม่ห้วยแล้วเนาะแต่เดี๋ยวแม่ก็เจ้าส่งน้ำหอมมาให้
โอ้สิทธิ์กบเกลือน
แต่ว่ายังอยู่อย่างหนึ่งถ้าได้ลงคนขาแล้วเอาใหญ่เยอะบอกแล้วก็ลกกันแบบเว้ยลกเสียได้
มันเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ลงไปเทื่อนึงอะเด้ ลกไปเท่านึงอะเด้
เฮ็ดเสีย
เออลกไปเท่านึงอันโจนอันมาอ้ายบ่มีมาไล่จากพ่วง ไปอยู่กล่องนั้นมันผู้เดียว เออ
ไอ้ผมหมาแล้ว
มือหลังอันนอนรับไปลักลกขนหลากมันมัน
ไอ้เกมกินป่ะ
กินหยังด้วยนี่
เนี่ยสม
โอ้ยบ่กินปลาแดกน้องดับเครื่องดับเครื่องปิดไฟให้นะน้อง
ปิดบ้านให้แล้วนะ
อ่าที่บอกย่างไป
เออเฮ้ยตำหัวตำ
คอนเทนต์อีกแล้ว
หัวตำหัวตำ
จะอยู่เนาะรถเราเนาะ เป็นแต่นอนฝันได้เลขดีเนาะ
ดับเลยเนาะ เออ เอิ้นเอิ้นมาบอกสิ
แรกกับสินอนนี่บ่ลูกพี่
นอนนี่แล้วนอนเป็นนอนนอนเป็นหมูฮอดดีอยู่นี่ โอ้โห บอกสุมหม้ออยู่ไสอีกเดือนนี่
ก็คือบักสมม่วง
สมแมว
บักบักสุมหม้อนี่คืออ่าเป็นภาษาไทยนี่ภาษาไทยเขาสิเอิ้นว่า ลูกเปรี้ยว
ภาษาไทยเรียกว่า มะแซวใช่ไหมเนี่ย
เสียบป่ะ
ภาษาไทยกันมาอย่างนี้
บักเปรี้ยวท่า
ขอสดน้ำหน่อย
ฮะมะกอกน้ำที่ว่าเคียงกันเมื่อ
น้ำลายผมไหลแล้วเนี่ยแต่ว่าผมกินไม่ได้เนี่ย
ไปยังให้กินบ่ได้
ท้องไม่ดี
ฮะ
ท้องไม่ดี
ท้องบ่ดี
นี่ครับ
เปรี้ยวเนิน
ท้องดีอีกแบบนึง
เห็นบ่
ดัดนิสัยมันเนี่ย
เออ เนาะเขาโทรศัพท์เสีย
เรียกว่าภาษาไทยเขาเรียกว่ามะกอก
ทำหาหลวดฉละคันเฮาอยู่ไกลเราไปเห็นค่า
นี่ ว่าหยังว่าบ่ได้ปลูกไป
บ่เฮาอยู่ไกลเนี่ยบ่เห็นค่าเห็นหยังเอาดิ บัดเพราะห่างกันล่ะ
ถามหา
ถามหาขึ้นฮอด ถ้าเป็นจังไหนดอก ก็บอกอยู่เด้ว่าอันเดี๋ยวอ้ายไปรถเด้อ อืมบอกอยู่ บอกเพิ่นแน่อันละคันเห็นเพิ่นก็บอกเพิ่นแน่เด้อว่าอ้ายอยู่รถกันละอย่าเรียนตัวลายย่ำนั่นฝากบอกเพิ่นแน่
หมายถึงปากบอกออมแอม
บอกบอกออมแอม เนาะ
ถอดหัวยัง
เออ
ไอ้เกม
น้องย่างมาบอกว่าอันน้อมแอมถามหา
ผมแค่ท้ายแล้วล่ะ
ไอ้เข็มไปใส่
หลายเทียนเห็นพ่อเข็มไหมเอาโทรศัพท์
สิมาพ่อเข็มหยังเดือนนี่ เห็นอ้ายเออย่ำอยู่ใกล้เนี่ย
โอ้นเพิ่นทักเขาหาในกลุ่มหาโทรศัพท์หนู
เออโอ้ย
เอาดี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 แม่นบ่นี่
เออแม่นนี่แหละ
นั่น
บ่ละไว้นี่ละให้กินยางมา
ให้เพิ่นเอาเอง
เป็นมาเอาเอง แหวนตัวนี้ว่าแหวน แต่ว่าเดี๋ยวมันปิดประตู
บ่แม่นอันตอนน้องไปว่าอันไอ้ไอ้ ไปเอ็นไปเฮ็ดคลิปกับบอสโจไอ้ไอ้โทรศัพท์หนูฝากในเด้อ
โอ้ก็เลยติดมือมานำ
เออก็เลยติดมือมานำ
เดี๋ยวได้ลืม
พี่น้องก็เลยฮู้เลยว่าอุตส่าห์ว่าสิมีค่าซั่น
บ่ได้เที่ยให้เพิ่นเมาเจ้าให้เจ้าตัวเพิ่นเมาเอง
แม่
เอามันคือพันกันไว้เถอะวะ
สุดยอดอีหลี
คือกันพบกับเป็นคือกัน ถือมาใหม่ๆพันกัน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วบัดนี้
โอ้ยเจะคว้าของกับชุดใหม่คือกันล่ะ สีม่วงอองตองคือกัน
เอาม่วงอีละตีผู้ใด
สีม่วง
มันก็ม่วงหลายคนเด้อ
แต่ว่าสีชมพูอองตองเด้อล่ะ
บ่บ่ม่วงม่วงม่วง
ฮะ
ม่วง
บ่แม่นอันสีสีสีชมพูอองตองสีม่วง
ม่วงกับ
ก็อองตองอยู่ติ
เอาม่วงกับออกตอง
อองตองน้ำกัน
อองตอง มันเป็นม่วงอองฮอง
ม่วงฮะ มันหันกว่าไปทางหลังบ่ได้
เอาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะไปตัดออกเอา
ตัดออกเรื่อง
คอยว่าแล้วใส่หลาย
เพ้อเพ้อไปไทยเวทีบางคันนี่
เออไปไทยจาก
เดี๋ยวตัดออกเอา
บักหลายว่าซั่น
เดี๋ยวหาหมอกินเขาหิวเขาอีกเลยไปขอกินก็จะ
หิวคือกัน
เขาจะเอาลาบหมูอยู่
หิวคือกัน
กินข้าวกับเจ้าภาพล่วงหน้าเพราะว่ามื้ออื่นสิไปงานเพิ่นเลยไหมสิไปขอกินล่วงหน้าก่อนนะ
เอาขอกินลงนะ
ร้านโจลาบเป็ด
อืม
ก็สิว่ามื้ออื่นผมสิมาเล่น
รถหน่วย
มื้ออื่น
ไม่ได้
มื้ออื่น
อยู่ใกล้ๆนี่
หน่วยผสม
ที่จริงหน่วยผสมบ่ได้ไป
ไปจังได
ฮะบ่ติดบ่ติดบาดมันเป็นพระเอกกันทั้งไหน
เจอแล้วก็จะได้เมื่อบานได้บาน
ไอ้เคมอันนี้มันเป็นแบตเตอรี่สำรองกันบ่
แม่น
เป็นไฟบานเลย
เจ้าบาท
เบาครับผม
อยากได้
สุดแล้ว
อยากได้
เขาใส่ได้โดนปันใด
เรียกว่า power box
เขาใส่ใส่ได้โดนปันใด
ได้ได้ได้หลายปีอยู่แล้ว
จะใช้อะไร
มอแมนหมายถึงว่าชาติเที่ยวหนึงแหม
จะใช้หมายถึงใช้
สิไปเปิดยังก็เปิด
เปิดแอร์แอร์
โอ้แอร์ประมาณหกชั่วโมงแอร์ตั้ง
บ่
แม่น
อืม
ใช้ได้ไม่โดด
อันนี้คือเอาไว้ฉุกเฉินพัดลมมันบ่เนี่ย
รถไอ้
เอาไว้พัดลมไว้ไฟแต่งหน้า
เบิดมือเลย
ไฟแต่งหน้าพัดลม
อืม
กันพัดลมเปิดได้เบิดหมื่นแล้วสองหมื่นไปแล้ว
พัดลมก็หลายหมื่นแล้วพัดลมมันซื้อ
แอร์เด็กประมาณ
ซาดแบตพัดลมมันซื้อธรรมดา
จัดเลยครับ
นี่ไปนี่ไปที่นี่เปิดพัดลมก็เปิดไฟอย่างเดียวไฟยังเหลือร้อยเปอร์เซ็นต์คือเก่า
เบิดตีกันแล้ว
ย่ำเขาอยากแต่งตัวที่นั้นรถเขาเสียบปลั๊กเสียบ
แต่ว่ามัน
ไฟ
คืออัน
เสียบ
ไฟอันนี้ครับ
เสียบนี่สีนะบ
เอาไอ้เคนไปเอาบอกออกอีกแถวหนึงมันบ่
แม่น
นี่ไฟอันนี้เฮานี่เสียบแจ้งหนึ่งสองเสียบเลยเนาะ
คนละงู
เออ
อ้าวบัดนี้
กดกดที่แดงแดง
เออเสียบตาได้ป่ะ
หุงยาวพัดลมตัวหนึงบานนี่
เบิดมือ
บัดนี้
เบิดคืน
แต่งหน้าป่ะนี่
แดงหนาบานนี่
เออพัดลม
เอาพัดลม
เสียบอีก
เสียบพัดลม
เสียบพัดลมอีก <laughs> เดี๋ยวลองไงมึงพร้อมเออ
ลองให้น้องเบิ่งตัว
เออ
น้องอยากได้
อยากได้เนาะ
นี่ยังเนี่ย
อยากได้แบตเตอรี่ power box
โอ้สิบ่เสีย
เขาตกไปหอกี่บ่บ่
พัดลมนี่
เออ
แอร์นี่เปิดแอร์
เปิดอันนี้ไว้นี่
เออ
เจ้าสิแล้วนี่
เย็น
แล้วแล้วบัด
เย็นแล้วนี่เอาว่าล่ะเดี๋ยวถามพี่เพิ่นให้เพิ่นสิเอา power box หรือว่าสิไป
เท่าไหร่อะมันเท่าไหร่ก็
สามหมื่น
สามหมื่น
บ่ถึงสามหมื่นเอาสองหมื่นเจ็ด สองหมื่นแปด
อยากได้อยู่
เอาที่ล่ะ
เอากับเปิดได้แต่พัดลมนะ
แอร์ก็ได้แต่ว่า
แต่ว่ามันสิบ่ได้โดน
แต่ว่ามันบ่ได้โดนถึงขนาดนั้น
ถ้าแอร์ถ้าแอร์นี่นะแต่ว่า
แอร์ตั้ง
ถ้าเป็นระบบสองสองสองท่อจะโอเค
แอร์แอร์เราบ่สองท่อ
แมนดูดออก
แต่เก่ามาเปิดพัดลมเท่านี้ล่ะไว้ฮะไปนอนวัดนอนอย่าง
แต่ส่วนมากก็พัดลมล่ะ
อยู่ได้ล่ะ อยู่ในผมแหมเปิดจังสิ ว่าแต่อยู่ในโฮมได้ล่ะ มันตากแดดก็ร้อน
แม่น
ก็ไปติดผ้าม่านอยู่
มันจีแอร์มันต้องรุ่นน้ำไอนะ มันต้องใส่ไฟรุ่นนั้น
แม่น
เท่าใดนั่น
ฮะ
เป็นแสน
บ่อัน ก็ประมาณหกหมื่น
อันอันนี้มันก็ได้อยู่ถ้าถ้าติดแอร์แบบพอดีน่ะมันก็ได้หลายชั่วโมงอยู่แต
หกหมื่นเจ็ดหมื่น นั่น ก็ได้หลายชั่วโมงคือกันแต่ว่าต้อ่งเป็นแอร์บ้านแบบไอ
แต่มันบ่มีหม้อง
ตัง
ตั้ง
แอร์บ้านหมายถึงว่าแอร์บ้านเลยไหมที่ยังรถไอ มันจะได้โดน
แอร์เฮือนเลย
เพราะว่าคันแอร์
สิถ่ายไปให้เอาฮอดดีก็บ่ได้เนี่ยตอนนี้
ย่านติดอันจาก
สาก
แต่ว่า ถ้าถ้าสิเฮ็ด
โอ้ยทางพี่
ถ้าสิติดแต่แอร์เพิ่นตั้งจั่งซี้ปุ๊บมันก็ต้องได้เปิดอันนี้จักหน่อยเปิด พูดถึงว่าให้เพิ่นเฮ็ดแต่อันนี้ก็ได้นะถ้าเราใส่เบาะเนาะ
แม่น
ข้างหลังถ้าจะติดแอร์เหมือนฮอดดี เบิดมื้อ
เบิดมือแล้ว
แล้วไปยังข่อยมีสายไฟยาวอยู่กับเสียบไฟวัดกับโรงเรียนจบ
เออแม่นจั่งซั้นถูกต้อง
ก็นั่นแล้ว ลากเอา
ไปซื้อมาแล้ว ลงทุนพันหนึ่งสามสิบเมตร
จักเม็ดล่ะ
เออจั่งซั้นมันจั่งสิมันจั่งเปิดได้เบิดมื้อ
ซื้อมาแล้วอยู่ในรถตอนนี้
สิไปซื้ออยู่ดอก
บอกแค่อยากถามเพื่อไว้เพื่องานแบบ
บางหม่อง
งานใดที่เฮาบ่มียังยัง
บ่มีไฟอ่ะ
ลานตลาด
สมมติ ถูกต้อง
บางที่ตลาด
งานไทย
โล่งๆ
คลองถม
ประกัน
โล่งๆอ่ะบ่มีอั่น
อย่างตลาดทุกทุกตลาดในกรุงเทพอ่ะเอางานในกรุงเทพอ่ะหมอชงหมอชิดไม่มีที่เสียบ
แม่น ไม่มีที่เสียบ อยู่ยังไงเห็นไหม
แม่น
นั่นล่ะ
นี่ไอ้เข็มแล้วก็มาเพื่อกันละโอ้
แล้วหนาวฮ้อนเฮาก็บ่ได้อยู่ว่าเฮาอยู่ในรถได้เด้ อ่าฮ้อนมันก็ฮ้อนเด้ในรถก็ได้
บ่บ่บ่ได้
บ่ได้
ร่มหมุนเวียนกับหอนทุกคนนี่เย็นเลยเด้นี่
ไม่
น้ำนี่ได้การเลยเด้นี่เปิด
เอาแต่มาจอดในผมนะ
เอากับมันอันบ่มีแดดเนาะพี่
บ่สมมติว่าเขาไปจอดในโฮมเขาก็เปิดไข่ดูเลย
ใช่ แต่ว่ายามร้อนก็สิแม่งมีฮ้อน
นี่มี
พอแล้วพอแล้วลูก
พัดลมถอดบ่
พอลูกมาถอด
ฮะ
มันก็โอเคมันนี่แล้ว
ครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้า
เฮ้อ
<laughs>
อยู่อยู่
โอ้ยบัดจีว่า
อยู่อยู่ไหม
เออเอาเอาเอา
บ๊ายบายครับพี่น้อง
ฝากติดตามลูกเต้าครับพี่น้องนะครับ
อืม
น้องฟิล์มนะครับ
คลิปสองไหนนี่
เออ
โอ้
ผมถ่ายสองคลิปแล้ว
เออคุณนะนี่แหละน้องฟิล์มน้องฟิล์มเฮานะครับฝากลูกฝากเต้าครับพี่น้อง
ครับผม อันอันว่าหันกสิตัดออกเด้อครับผมอันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งนะครับผม <laughs>
นั่นแหละขั้นมาหาพ่อแล้วพ่อเป็นคนจังสิละละ
แต่ว่าภายนอกก็
จังสิละ
จั่งซี้ล่ะ <laughs>
อืม
ไปครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณหลายๆครับผม